อ่ะ 3,100 คนดู ทำอะไรไม่ถูกเลยอะ3,100 คนดูอุ้ยเก็บให้หน่อยดิหล่นไปแล้ว หล่นไปแล้ว เก็บให้หน่อย ถ้าไม่ก้มเราจะเห็นไหมอะ สวัสดี 3,100 คนดู หนึ่งจะบอกว่า รัฐบาลไทยงวดนี้เลขธูปปู่ไม่ได้ลงกลุ่มให้นะคะ วันนี้ที่เท่าไหร่6 6 พรุ่งนี้7รัฐบาลไทยงวดนี้เลขธูปปู่ไม่ได้ลงกลุ่มให้นะคะ แจ้งเลยนะ แล้วก็หนึ่งจะในกลุ่ม VIP จะลงแค่แนวทางอย่างเดียวนะคะ ในงวดหน้าเดี๋ยวเราจะแจ้งนะงวดนี้เราจะลงแนวทางอย่างเดียว ส่วนเลขธูปปู่เราจะเขียนลงไปในกล่องออเดอร์งวดหน้าเราจะลงเลขธูปปู่อย่างเดียวส่วนรัฐบาลไทยที่เป็นใบเต็มนะคะใบจริงอ่ะเราจะเขียนลงไป ใน <coughs> กล่องออเดอร์ <coughs> สำลักน้ำลาย เอาแบบนี้นะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงโอ้ มืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆ
อืม ดูหนังสือ
วันนี้จะเป็นวันที่ เราจะไลฟ์แล้วเราก็จะหยุดพัก หนึ่งปกติหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์แต่หนึ่งไลฟ์ใน TikTok นะคะ คือเพจหนึ่งมันกำลังจะโดนปิดทุกคน มันก็เลยเป็นแบบนี้มันก็เลยไม่มีคนมันก็เลยแบบคนดูมันก็เลยหายไปเยอะมากเพราะว่าเพจของหนึ่งมันเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วเป็นสีแดงแล้วพร้อมที่จะปิวแล้วทุกเมื่อ อ่ะ 3,400 คนดู วันนี้นะคะหนึ่งแจ้งเลยนะรัฐบาลไทยงวดนี้ใบเต็มลงแล้วแต่ เลขธูปปู่จะไม่ได้ลงนะคะต่อไปนี้หนึ่งจะลงในกลุ่มแค่ชุดเดียวจะไม่ได้ลงทั้งสองชุดนะคะ หรือว่าอาจจะมีการตัด ออกไปหนึ่งชุดเหลือแค่เลขเดียวเลยอันนี้พูดจริงๆวันนี้นะคะ ใครก็ตามนะคะ ที่อยากได้แนวทางเลขธูปปู่ หนึ่งเขียนลงกล่องให้เลขธูปปู่วันนี้ไม่ได้ลงกลุ่มนะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมินแจ้งรายละเอียดอย่างชัดเจนในคืนนี้ จะให้แอดมินแจ้งรายละเอียดอย่างชัดเจนในคืนนี้ อ๋อเดี๋ยวขอแจ้งก่อน เราจะมีพิธีเดี๋ยวค่อย พิธีเดี๋ยวค่อยก็ได้ ใครก็ตามนะคะใครที่ CF อะไรมาก็ตามในกล่องมันจะมีตัวเลขเขียนไป3หลัก อันนั้นคือแนวทางรัฐบาลไทยนะคะอันนั้นคือแนวทางรัฐบาลไทยแต่หลังจากวันนี้ไปจะเป็นเลขธูปปู่นะคะซึ่งเราจะพิมพ์ไปเลยว่าเป็นเลขธูปปู่ ซึ่งเราจะพิมพ์ไปเลยนะคะว่าเป็นเลขธูปปู่วันนี้หนึ่งขอปล่อยโปรนี้นะคะ 3,500 คนดู ใครโอเคก็โอเคนะใครไม่โอเคไม่เป็นไรนะคะใครอยาก F F ใครไม่ F ไม่เป็นไรนะคะ ธูป99 บาทจะส่งฟรีค่ะใครรับพิมพ์ CF ธูปค่ะ ใครรับพิมพ์ CF ธูปค่ะ99 บาทจะส่งฟรีค่ะ เลขธูปปู่เขียนไปในกล่องนะคะเพราะว่า หนึ่งจะจริงๆอ่ะหนึ่งอ่ะ จริงๆหนึ่งอ่ะกะว่าจะไม่วางรัฐบาลไทยแล้วด้วยซ้ำในกลุ่มก็คือจะวางแล้วแต่จะวางแล้วแต่ว่าแบบอยากวางเมื่อไหร่แต่ว่าคนรอแนวทางก็มีหนึ่งก็เลยลดกระแสดราม่าที่ว่างวดที่แล้วใช่ไหมคะงวดที่แล้วให้รัฐบาลไทยเข้า08ตรงๆคนก็แบบบ่นว่า ซื้อไม่ได้เลยซึ่งส่วนใหญ่อะบาง08บางเจ้าไม่อั้นเขาอั้น7887แต่ทุกก็ดราม่าอยู่ดีหนึ่งก็เลยลดเปลี่ยนเป็นส่งเลขให้ลูกค้าที่ CF ของมาเลยแล้วกันใครซื้อมาก็10แต่ว่าฮานอยลาวหุ้นลงให้ทุกวันเหมือนเดิมฮานอยลาวหุ้นลงให้ทุกวันเหมือนเดิมรัฐบาลไทยลงให้1ชุดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวกำหนึ่งจะลงรายละเอียดว่าหนึ่งจะลงเลขไหนอะไรยังไงที่ลงในกลุ่มและเลขไหนที่หนึ่งจะส่งให้ลูกค้าในกล่องโอเคไหมคะ ใครจะรับธูปพิมพ์ CF 99 บาทจัดส่งฟรีนะคะใครจะรับธูปพิมพ์ CF 99 บาทจัดส่งฟรีนะคะใครจะรับธูปพิมพ์ CF 99 บาทจัดส่งฟรีหนึ่ง จะบอกว่า หนึ่งจะมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะตอนนี้ มองไม่เห็นคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะใครแคปหน้าจอแล้วใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยค่ะ เลขธูปปู่นะคะเขียนลงกล่องให้ไม่ลงในกลุ่มนะคะประกาศแจ้งแล้วนะเดี๋ยวแจ้งลงในกลุ่มอีกรอบนึงหลังจากจบไลฟ์สดจะแจ้งลงในกลุ่มอีกรอบนึงว่า เลขธูปปู่ ใส่ไปให้แค่ในกล่องไม่ลงในกลุ่มเพื่อลดดราม่าว่าซื้อไม่ได้เนาะเอาให้แค่คนที่แบบซื้อได้หนึ่งก็จะปล่อยของราคาถูกลงแบบ กว่าเดิมธูปปกติ159 บาทหนึ่งเอา99 บาทจะส่งให้ฟรีหนึ่งเอาราคา99 บาทจะส่งฟรีใครรับพิมพ์ CF 99 บาทแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด หนึ่งหั่นราคาของทุกอย่างเลยเพื่อให้แบบว่าอะลูกค้าไม่ลูกใครที่แบบว่าบอกว่าเดี๋ยวไปรอเข้ากลุ่มก็ได้เดี๋ยวมีคนให้เข้ากลุ่มฟรีอยู่แล้วไปรอได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นเลขปลอมเลขไม่จริงอย่ามาด่าขอร้องนะคะอย่ามาวีนแบบว่าเลขทำไหนตอนแรกให้เลขนี้ไงไม่ทีนี้เราจะส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลขแนวทางเราจะส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ เราส่งให้ลูกค้าถึงบ้านธูป100ธูป99 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่งนะคะโอนแค่99 บาท CF แล้วคลิกลิงก์ที่ปักหมุด CF แล้วนะคะทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลย CF แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะธูปราคา99 บาทจะส่งให้ฟรี ธูปราคา99 บาทจะส่งฟรี CF แล้วทักไลน์ที่ปักหมุด CF แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดค่ะราคา99 บาทจะส่งฟรี ทักไลน์ที่ปักหมุดนะลูกค้าขาทักไลน์ที่ปักหมุดนะลายเก่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะลายเก่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่ปักหมุดนะ สักครู่นะคะเดี๋ยวต่อให้ เอ๊ะอันไหนเนาะ อันนี้ โอเค อ่ะ ธูป99 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าส่ง CF แล้วแคปหน้าจอทักไลน์ที่1ปักหมุดโอนแค่99 บาทไม่มีค่าส่งแม้แต่บาทเดียวนะคะต่อไปนะคะเป็นแผ่นยันสาริกาเรียกทรัพย์นะคะซึ่งงวดที่แล้วอ่ะ โฆษณาไว้เยอะมาก งวดที่แล้วโฆษณาไว้เยอะมากนะคะแผ่นยันสาริกาคือหนึ่งบอกแล้วว่าแผ่นยันสาริกาปังมากๆนะคะใครบูชาไปแล้วถูกหวยเฮงปังแน่นอนแผ่นยันสาริกาเรียกทรัพย์นี้